น้ำอบ แหวนวงนี้เป็นแหวนเก่าแก่ เพชรน่ะ1 กะรัตเป็นแหวนที่พ่อของพวกเราเคยใช้มั่นแม่ของพวกเรา แล้วแม่ฝากไว้กับพี่ก่อนที่ท่านจะเสีย มอบให้แก่ก้าน ได้ใช้สวมให้กับลูกสะใภ้ของท่านต่อไป และด้วยแหวนวงนี้พี่ขอรับหนูน้ำอบเป็นสมาชิกครอบครัวของเรานะจ๊ะ
น้ำอบ สวมแหวนมัน
แหวนของแม่พี่ก้านไม่เหมาะกับฉันหรอก
น้ำอบ
ไม่เห็นหรอกว่านิ้วฉันบวม แล้ว ฉันก็ ไม่ได้บวมแค่นิ้วนะแต่ ฉันบวมไปทั้งตัว เพราะว่าฉันท้อง ฉันท้องเกือบ5 เดือนแล้ว
โอ้โห ในช่างก้านนี้ไม่เบาเลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวนี้ท้องก่อนแต่งเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะพวกเราเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกน้ำอบ
เป็นสิแม่ เพราะน้ำอบไม่ได้ท้องกับพี่ก้าน
เฮ้ย
ฉัน ขอสารภาพว่าฉันท้องกับ ฉันได้เสียกับ
ใช่ครับ
น้ำอบกับผม รักกันมาตั้งนานแล้ว
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ